สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel วันนี้ดิฉันอาจารย์นันนะคะ ได้เรียนเชิญ อาจารย์ธนิตพงศ์ภัทรประวัติวงศ์หรือชื่อเล่นท่านก็คืออาจารย์เอสสิงคโปร์ <laughs> นะคะ
ใช่ครับอาจารย์
มานะคะโปรโมทในวิชาที่ท่านจะสอนนะคะ ที่สาขาบางขุนนนท์ของเราด้วยวิชาไพ่ยิปซีทาโร่อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ อาจารย์พูดถึงคำว่าไพ่ยิปซีทาโร่สักนิดหนึ่งมันมันมีความแตกต่างอะไรกับกับไพ่อย่างอื่นไหมคะ
เอ่อมันเป็นอ่าไพ่ตัวนี้มันเป็นไพ่ standard ที่เขาดูกันมานานมากแล้วอะครับแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เวลาเราดูเนี่ยมันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือขั้นตอนในการทำนายหรือการอ่านอะไรเงี้ยครับเยอะแยะมากมาย
ค่ะ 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 เท่ากับเป็นเท่ากับเป็นยิปซีต้นตำรับเลยต้นตำรับเลยนะคะบางทีเขาพูดว่ามันมีการใช้หน้าไพ่เขาเรียกอะไรนะอาจารย์
ต้นตำรับครับอาจารย์ ใช่ครับ
หน้าไพ่เป็น
รูปภาพ
หมายถึงว่ามันมีชื่อเรียกว่าอะไรคะเป็นเป็นอะไรมันมันมีการวาดหน้าไพ่ที่มันมันไม่ใช่ standard ไปไปเยอะแยะ แต่หน้าไพ่ standard สำหรับเด็กเรียนใหม่
ใช่ครับมันเป็นหน้าไพ่ที่ standard แล้วมันเป็นหน้าไพ่ที่อ่านดูแล้วเข้าใจง่ายอ่านเข้าใจง่ายแล้วเราก็จะมีทักษะในการอ่านว่าต้นไม้คืออะไรผลไม้คืออะไร
ดูเข้าใจง่ายใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ
ดินแบบนี้คือยังไงน้ำคืออะไรอะไรกันประมาณนี้ครับอาจารย์
อ่าฮะ ค่ะคือในไพ่มันจะมีรูปภาพประกอบ
ใช่แล้วแต่แล้วแต่ในองค์ประกอบของรูปภาพเนี่ย
ของรูปภาพว่าเป็นน้ำเป็นดินเป็นไฟเป็นล่ม
ใช ใช่ก็จะมีคำทำนายว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้อย่างสมมติผ้าแดงคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วด้วยไพ่ยิปซีทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีต้นต้นตำรับของเขาเนี่ยเขาดังมาไม่ไม่
นานแล้วครับอาจารย์
นานมากแล้วก็ไม่มีวันที่จะเสื่อมสลายเลยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่ยังยืนยงกับตลาด
ใช่ครับเป็นของอาจารย์
นะคะอยู่กับสังคม
เป็นของอาจารย์พาเมล่า
อ่าของท่านพาเมล่าแต่ดั้งเดิมนะคะซึ่ง
ใช่ครับดั้งเดิมครับ
เอ่อทุกคนจะรู้ว่าเป็นที่นิยมไม่ว่าจะมีการเกิดไพ่ใหม่ๆมากี่สำรับก็ยังก็ยังของท่านก็ยังยืนยงอยู่
ใช่ครับอาจารย์
นะคะ ซึ่งท่านอาจารย์เอสพี่ขอเรียกชื่อเล่นนะคะว่าอาจารย์เอสเรียกว่าจะมาสอนให้กับทางสาขาบางขุนนนท์ของเรานะคะ
ได้ครับอาจารย์
ในเอ่อเดือนมกราใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเดือนมกรา
ท่านจะอาจารย์จะสอนวันไหนคะ
เอ่อวันเสาร์ครับเอ่อตั้งแต่เวลาอ่าพูดตามชาวบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ตามชาวบ้าน
บ่ายโมงถึงบ่ายสามก็คือวันละสองชั่วโมง
ค่ะ วันละสองชั่วโมง
ใช่ครับ
บ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะทุกวันเสาร์
ใช่ครับผม ทุกวันเสาร์ครับอาจารย์
ของสัปดาห์เดือนหนึ่งมีสี่เสาร์
ใช่ครับอาจารย์
นะคะ อาจารย์จะเริ่มวันไหนคะ
เอ่อวันที่แปดมกราครับอาจารย์
ค่ะอาจารย์ท่านมาโปรโมทเพื่อที่จะเชิญชวนท่านที่สนใจนะคะ อยากก้าวเข้ามาสู่วงการโหราศาสตร์ จริงๆแล้วทุกคนเนี่ย
ใช่
พี่เองก็มักจะแนะนำคนนะอาจารย์เอสว่าก่อนจะเข้ามาวิชาอื่นเนี่ยมาเรียนไพ่ก่อน
ครับ ใช่ครับ
มาเรียนไพ่ให้มันมีแรงบันดาลใจ
ใช่ครับอาจารย์
นะคะให้มันมี การที่กล้าไปทายใครมีลูกค้าแล้วทำให้เราก็จะแตก
ใช่ครับ
วิชาไปเรียนอย่างอื่นได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะคะ
เพราะเพราะอย่างหนึ่งที่เวลาผมสอนหรือว่าเวลาผมบอกลูกศิษย์คือผมก็มีสอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะบอกว่าการมีหลายๆศาสตร์ในตัวเองเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับอะไรใช่ครับ
ค่ะ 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 เป็นสิ่งที่ดี ใช่ใช่ใช่
และอย่างหนึ่งอย่างไพ่เนี่ยก็คือเป็นจุดกำเนิดเลยแหละเพราะแบบว่ามันเป็นอะคือจะถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่เชิงง่าย
ก็ไม่
มันจะยากไหมมันก็ไม่เชิงยากแต่มันต้องใช้คำว่าความเข้าใจแต่พอเรามีเริ่มเขาเรียกว่ามีจุดประกายอย่างที่อาจารย์อาจารย์นันพูดอะครับว่ามันก็จะมีเรื่องต่อยอดไปอีกเรื่อย
ความเข้าใจ ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ใช่ ซึ่งหลังๆเนี่ยพูดถึงแล้วด้วยไพ่ยิปซีเนี่ยเดิมๆก็อาจจะแบบตีอยู่ตรงแค่วงเท่านี้แต่นานมาเนี่ยอาจารย์รุ่นใหม่ๆก็มีการพัฒนานะคะ
ๆใช่ครับ
ที่มองให้ลึกเข้าไปในรูปภาพ
ใช่ครับอาจารย์
ในสีสันใน
ใช่ครับ
นะคะในลีลาของ
ครับ
ภาพต่างๆนะคะ
ใช่ครับหรือบางทีเราจะพูดอย่างหนึ่งก็คือว่าในทุกองค์ประกอบในทุกองค์มนูของภาพเนี่ย
ในทุกองค์ประกอบ ของภาพ
มันมันมีความหมาย
ค่ะ
มันมีอะไรที่คือถ้าเรายิ่งไปเรียนกับมันนะอาจารย์จะบอกเลยว่ามันสนุกมาก
อ่าเอาจิตเข้าไปสื่อกับมัน
ใช่ครับอาจารย์
มองมันให้ลึกมองมันให้มันทะลุมิติไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับบางที อ่าเราไปทำนายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าบอกรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปอยู่กับเขา
อ่า ค่ะ
เราก็ดูจากหน้าไพ่ใช่
ภาพบอกอ่าหน้าไพ่หน้าภาพบอกเรานะคะค่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ซึ่งเนี่ยได้ไปพี่เนี่ยรู้กิตติศัพท์ท่านอาจารย์ว่าเป็นคนสอนรายละเอียดตรงนี้ได้ดีมากนะคะ ก็เลยไปเรียนเชิญท่านอาจารย์เอสมาให้กับสาขาบางขุนนนท์ของเรา เราจะเริ่มนะคะ ขออีกครั้งหนึ่งนะคะ เสาร์ที่
แปดมกราสองห้าหกห้า
เวล ห้าหกห้า
ครับเวลาบ่ายโมงอ่าสิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาครับ
เวลา ค่ะนะคะ เรียนเชิญท่านใดที่สนใจ
ของทุก ใช่ครับ
นะคะ ครั้งละสองชั่วโมง
ใช่
เออบางทีเนี่ยวิชาเนี่ยมันก็มีนะคะบางคนใจร้อนนะอาจารย์อยากเรียนเยอะๆแต่อาจารย์จะมองว่าถ้าเยอะไปเดี๋ยวมันจะนะจะแน่นไปจะอัดไป
อาจารย์ อ๋อ ใช่ครับผม
จะอึดอัดไป
ใช่ครับผมมองว่าสองชั่วโมงนี่คือกำลังดีในการที่ที่ที่เริ่มต้นและอย่างหนึ่งทำให้เขาคือถ้าเกิดสอนเยอะไปอย่างเงี้ยมันมันเหมือนอัดเด็กมากเกินไปทำให้เขารับไม่ได้ซึ่งซึ่งผมก็เคยเรียนมาก่อนเนาะ
ที่เริ่มต้น ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะเข้าใจเออถ้าประมาณนี้ประมาณนี้มันจะดีกว่าอะไรครับแต่ถ้าเกิดเอายาวๆไปอย่างเงี้ยมันถามว่ามันได้ไหมคนคนสอนน่ะสบายอาจารย์แต่คนเรียนนี่สิ
ค่ะค่ะ ได้ ค่ะใช่
เต็มไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เออค่ะ ซึ่งนะคะเอ่อเวลาที่มาเวลาที่โรงเรียนก็สบายสบายไม่ต้องรีบตื่นเช้านะคะบ่ายโมงเป็นต้นไปถึงบ่ายสามนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เรียนเชิญท่านที่สนใจที่จะก้าวเข้ามาในวงการโหราศาสตร์นะคะด้วยไพ่ยิปซีทาโร่ของท่านอาจารย์เอสในเสาร์ที่แปดมกราคมเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะเริ่มต้น
ครับผม
นะคะสมัครได้ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ
ใช่ครับอาจารย์
ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง
ใช่ครับ
หรือว่าเดี๋ยวเราลง YouTube ไปแล้วติดตามที่ YouTube ได้
ได้เลยครับ
หรือจะสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อที่เบอร์โทรอาจารย์เอสได้ขอเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ศูนย์เก้าห้า สองสี่ห้า ห้าสองห้าหนึ่งครับ
ค่ะนะคะติดต่อที่ท่านได้หรือว่าติดต่อที่สาขาได้นะคะ
ครับผม
อาจารย์มีการทำคอร์สในการสอนไพ่เนี่ยนะคะให้เด็กเรียนแล้วในคอร์สเดียวก็สามารถที่จะไปเป็นนักพยากรณ์ได้เลยนะคะ
ได้เลยครับผม
ด้วยคอร์สสี่เดือนจบ
ใช่ครับ
นะคะสี่เดือนนี้อาจารย์ท่านคิดค่านะคะอบรม
ใช่
สี่พัน บาท
ใช่ครับอาจารย์
นะคะสี่พัน บาทนะคะท่านที่สนใจก็โอนเข้าบัญชีได้นะคะที่บัญชีอนงนาถนี่แหละค่ะนะคะชื่อบัญชีอนงนาถ คูดิษฐาเลิศนะคะธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก นะคะ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก ไทยพาณิชย์นะคะหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มได้ที่เบอร์อาจารย์หรือเบอร์สาขา
ครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง เบอร์อาจารย์อีกทีหนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าห้า สองสี่ห้า ห้าสองห้าหนึ่งครับผม
ค่ะเรียนเชิญนะคะว่าท่านไหนที่สนใจนะคะว่าอยากจะรู้ดวงชะตาบางทีบางคนชอบดูหมอบางคน
ใช่ ใช่ครับ
นะคะนอกจากท่านเนี่ยไปดูหมอแล้วเนี่ยท่านก็คิดดูก่อนนะคะว่าเอ้ยเราเราถ้าเราเป็นเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับ
เราจะได้ช่วยลูกช่วยช่วยช่วย
ช่วยคนอื่น
ช่วยคนอื่นได้เป็นที่ปรึกษาให้ผู้อื่นได้นะคะวิชาโหราศาสตร์เวลานี้เป็นที่ยอมรับกับสังคมมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับ
และยิ่งนานวันก็ยิ่งได้รับการยอมรับปัจจุบันมันมีการบรรจุอยู่ในชั้นเรียน
ใช่ครับอาจารย์
ขั้นมหาลัยกันเลยนะคะนะคะมีขนาดนั้นเลยนะคะที่เป็น
มีครับอาจารย์ ใช่ครับอาจารย์
หนึ่งในวิชาทางเลือกนะคะที่ที่ทางมหาลัยเองก็เปิดโอกาสยอมรับให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยอาจารย์เอสไปแบบไหนพี่ไม่รู้แต่พี่เนี่ยมาจากแรกๆเลยพี่ไม่ค่อยเชื่อหรอกแต่พอพี่มาศึกษาแล้วพี่มาเป็นครูแล้วเนี่ยพี่บอกทุกคนตลอดมาเลยหลังจากนั้นว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุมีผล
ใช่ครับอาจารย์ เขาเขายอมรับเนาะ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรคะสถิติ
ใช่ครับอาจารย์
ที่ครูบาอาจารย์ท่านให้ไว้นะคะโดยเฉพาะไพ่ยิปซีเนี่ยนะคะอาจารย์ไพบราชท่านเก่งมากนะ
ใช่ ใช่ครับอาจารย์
ท่านวาดภาพขึ้นมาในจินตนาการให้คนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับอาจารย์
สื่อถึงเรื่องราวสื่อถึงคำถามคำตอบที่อยากจะรู้นะอาจารย์นะคะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อต้องให้อาจารย์เรียนเชิญแฟนคลับอาจารย์สักนิดนึงว่ามันน่าสนใจยังไงค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ คืออ่าสำหรับผมผมก็คงจะเริ่มต้นเหมือนกับที่อาจารย์อาจารย์นันเป็นก็คือผมถูกชักชวนให้มาเรียนโดยที่ผมไม่ได้อยากเรียนแต่ผมพอผมเริ่มเข้ามาเรียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บอกได้เลยนะครับว่าหลายๆครั้งที่ผมดูดวงลูกค้า
ค่ะ
ทำนายให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าไพ่ไม่เคยโกหก
ค่ะ
บางทีถ้าเกิดเหมือนแบบเราอ่าอย่างสมมติไปดูให้อาจารย์อะไรเงี้ยเอาใจอาจารย์อ่ะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยคำตอบแรกคือคำตอบที่ใช่อ่ะที่ไม่เอาใจอาจารย์เนี่ยนั่นคือคำตอบที่ถูกต้อง
ค่ะ
และหลายๆอย่างในตัวไพ่ยิปซีอะครับมันเป็นอะไรที่บางครั้งเนี่ยมันเซอร์ไพรส์มากคือเหมือนแบบมันตอบได้ยังไงมันรู้ได้ยังไงมันมีเหตุผลมันมีขบวนการมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่บางครั้งถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เรียนมันก็จะไม่ไม่จะไม่รู้เรื่องพวกนี้แต่ถ้าเกิดคนที่เรียนเนี่ยเขาแล้วทำความเข้าใจกับมันนะครับมันเป็นสิ่งที่สนุกมากในการ
น่าทึ่งมาก
การค้นหานะอาจารย์
ทั้งสนุกทั้งน่าทึ่งกับมันเลยนะคะ
ใช่ครับทุกวันนี้ผมยังบอกเลยครับว่าผมเอ่อยัง คือบางครั้งเนี่ยมันยังมีมุมมองของไพ่
กว้างขึ้นเรื่อยๆกว้างขึ้นเรื่อย
ใช่ครับอาจารย์มันเหมือนเราไปดูดวงคนนี้กับไพ่ใบนี้อะไรอย่างเงี้ยพอเป็นไพ่ใบนี้ปุ๊บพอไปดูอีกคนนึงก็จะเป็นอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องอะไรที่มหัศจรรย์มาก
ๆค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญชวนทุกคนมาเรียนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จะบอกว่าแล้วคุณจะรู้ว่าไพ่ยิปซีอ่ะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดแต่มันก็ไม่ได้ยากถ้าเกิดคนตัวเราเอง
ค่ะ
มีความพยายามมีความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ได้อยู่แล้วครับ
ยังไง เรื่องการเรียนเนี่ยพี่เนี่ยมีลูกค้าเคยถามนะคะลูกศิษย์เคยถามบอกว่าอาจารย์คะแล้วหนูจะเรียนได้ไหมหนูจะมีพรสวรรค์ไหมพี่จะตอบเสมอเลยนะอาจารย์ว่า
ครับอาจารย์ อ๋อ ครับ
ถ้าเอาตัวพี่เองเนี่ยพี่มาจากพรแสวง
อ๋อครับ
พรแสวงคืออยากรู้อยากเรียน
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นไปได้เหรอทำไมเหรอยังไงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วพี่จะตอบทุกคนเลยว่าถ้าคุณมีพรแสวงคุณอยากรู้
อ่าฮะ
แล้วคุณมีเอ่อเขาเรียกอะไรคะมีระเบียบกับตัวเองไม่ใช่เรียนแล้วก็ทิ้งทิ้งกว้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
นะคะเรื่องไม่เป็นไม่มีอาจารย์แล้วจริงไหม
จริงครับอาจารย์อันนี้เรื่องจริงเลย
เออ
ผมก็มาจากอย่างที่อาจารย์พูดแหละครับคือผมอ่ะไม่ได้คือพูดตรงๆว่าแรกที่ผมไปเรียนอ่าไพ่ยิปซีเนี่ยก็คือผมไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเรียนเหมือนไปกับอาจารย์เนี่ย
เออ เออ
อาจารย์อยากเรียน
ค่ะ
เอาไปเรียนสิอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มเราเรียนปุ๊บเฮ้ยมันตื่นเต้นมันเร้าใจแล้วเราสนุกกับมันพอเราสนุกกับมันปุ๊บเวลาเราไปทำนายเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่
ค่ะ
น่าค้นหาน่าทดลองมันก็เลยกลายเป็นณถึงวันนี้ ก็เลยมาเป็นอย่างเงี้ยครับ
เป็นอาจารย์ซะแล้วนะคะจาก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 หน้าทึ่งมาเป็นอาจารย์แล้วนะคะทุกคนสามารถมาเป็นอาจารย์ได้นะคะกับ
มาเป็นอาจารย์ซะเองครับ ใช่ครับ
ด้านทางด้านโหราศาสตร์นะคะทุกแขนงด้วยนะคะอาจารย์ขาเราคุยกันเสร็จแล้วเราลืมแบบไพ่อะค่ะ
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ อ๋อ
อาจารย์หยิบมาหน่อยอาจารย์อาจารย์หยิบมาให้พี่หน่อยค่ะ
ได้ครับ
ขออภัยนะคะลืมหยิบมาวางที่บนโต๊ะนะคะค่ะค่ะอาจารย์ลองลองกางหน้าไพ่ให้ นะคะให้ผู้ท่านผู้ชมดูว่า เป็นยังไงนะคะลืมสนิทเลยนะคะ
ลืมสนิทเลยครับมัวแต่คุยกัน
มัวแต่คุยกันนานๆเจอกันทีเมาส์กันหน้าดู โอ้ไพ่สวยนะคะ
เนี่ยครับ
ไพ่มันมีด้านหลังมันจะมีรูปทรงต่างกันเยอะๆนะคะ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วแต่คนเออไพ่ทั้งหมดมีกี่ใบอาจารย์
เจ็ดสิบแปดใบครับอาจารย์
ไพ่ทั้งหมดมีเจ็ดสิบแปดใบมันแบ่งเป็น
อ่ามันจะแบ่งไพ่เป็นสองเซตคือไพ่ major กับไพ่อ่า
ค่ะ
minor ไพ่ major คือไพ่หลักมีทั้งหมดยี่ยี่สิบสองใบ
ค่ะ ยี่สิบสองใบเป็นไพ่ major ไพ่หลัก
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อีก
แล้วก็ไพ่
ไพ่รองก็คือ
ไพ่รองเป็นอีก
อีกอีกเซตหนึ่งที่มันเหมือนคำทำเอ่อจะเป็นการทำนายก็คือเป็นเป็นพวกไพ่ไม้ไพ่
ขยายความให้กว้างขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อีกกี่ใบคะ
อ่า อะไร
ไพ่ยี่สิบสองลบเจ็ดสิบแปด
แปดก็เหลือเท่าไหร่
ยี่สิบสองเจ็ดสิบแปดห้าสิบหก
ห้าสิบหกครับอาจารย์
ห้าสิบหกใบ
ใช่ครับ
นะคะเป็นไพ่รองไพ่รองจะแบ่งเป็นไพ่ไม้
ใช่ ก็จะมีไพ่ไม้ไพ่
ไพ่เหรียญไพ่ถ้วย
ถ้วยไพ่เหรียญไพ่ดาบใช่ครับ
ไพ่ดาบนะคะจะแบ่งเป็น
ใช่ครับแต่ตัวไพ่ major เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ จริงๆแล้วนะครับไพ่ major ที่ยี่สิบสองใบเนี่ยมันก็จะมีพวกดาบพวกไม้พวกเหรียญ
ค่ะ
ซ่อนอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ค่ะ
บางเพราะบางอันเนี่ยอาจารย์บางอันมันก็จะคือจริงๆแล้วนะบางคนที่ที่เรียนแรกๆเนี่ยพอจบหลักสูตร
อ๋อ ค่ะ
ยี่สิบสองใบอันนี้สามารถทำนายได้แต่ก็คือ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรียนลึกเข้าไปอีกก็คือจะไปขยายได้อีกอะไรประมาณนั้น
และขยายความได้เยอะขึ้นนะคะเพราะในไพ่ที่มันเป็นไพ่หลักมันก็มีมีดาบมีไม้มีเหรียญซ่อนอยู่
ใช่ครับ
เช่นอาจารย์อ่า
ใช่อันนี้อย่างเมื่อบ้านใบนี้ครับ Justice
ค่ะ ค่ะ justice นะคะ justice ค่ะ
Justice อันนี้ก็จะมีก็ถ้าพูดถึงก็จะมีเห็นมีมีดาบใช่ไหมครับอันนี้จะมีไพ่ดาบอยู่แต่อันนี้ก็คือเป็นไพ่
ค่ะใช่ใช่ ใช่
Major นะครับ
ใช่เป็นไพ่ major แต่ก็มีดาบแฝงอยู่นะคะ
ใช่ ใช่ครับแต่ละอันก็จะมีมีองค์ประกอบแต่ละอันแต่อีกอันหนึ่งที่จะให้เห็นได้ชัดว่ามีมีอยู่ก็คืออ่าเดี๋ยวนะครับไพ่
มีดาบ
Magician
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บ
Magic ไพ่ Magician เป็นไพ่ไพ่หมอดูไหม
ไพ่หมอดูครับอาจารย์
ไพ่หมอดูใช่ไหมหมอดูไพ่หมอดูแล้วถ้าเกิดคนไม่มาทางหมอดูไพ่
หมอดูเลยไพ่หมอดู
Magician จะไปทางไหนได้อีก
เออเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเป็นคนที่ครบเครื่องหรือเขาเรียกว่าเรียนรู้ชอบเรียนรู้ใช่ครับ
อ๋อชอบเรียนรู้เป็นคน ชอบเรียนรู้ชอบเรียนรู้อืมหนักไปทางอาวุธนะคะ
ประมาณนั้น ใช่ครับ
Magician อ๋อนะคะ
ใช่ครับเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นมี
อันนี้คือคำว่าครบเครื่องอาจารย์อันนี้จะมีไม้มีดาบมีถ้วยมีเหรียญเห็นไหมครับ
อ๋อ โอ้ค่ะ
ใช่
ใน Magician มันมีองค์ประกอบครบทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ
ซึ่ง สี่ธาตุเลยครับอาจารย์สี่ธาตุก็คือจริงๆแล้วตามไพ่ยิปซีมันก็คล้ายๆโหราศาสตร์เนาะ
สี่ธาตุค่ะ นะคะ
มันก็จะเป็นดินน้ำลมไฟเหมือนกัน
มีน้ำลมไฟเหมือนกันนะคะค่ะ
ใช่ครับแต่อันนี้ก็จะคือครบเครื่อง
เนี่ย
ถ้าถ้าคนที่ไม่ได้เป็นหมอดูก็บอกว่าคนนี้เป็นคนที่ถ้าสมมติอาจารย์ได้อย่างเงี้ยสมมติอาจารย์ไม่ได้เป็นหมอดูนะครับก็บอกอาจารย์เป็นคนครบเครื่องนะมีความรู้ความสามารถ
อืม
อาจารย์มีคำว่าต่อยอดหรือเสาะแสวงหาความรู้อยู่เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด
อยู่เรื่อยๆ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคำว่า infinity ที่อยู่บนหัว
อืมค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบว่า
อ่ามันเป็นจินตนาการที่ใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลาด้วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่หรือเขาจะมีโปรเจกต์เขาจะมีอะไรที่เขาจะทำอีกเยอะแยะมากมายอะไรประมาณนั้น
อืม อืมอืมอืมค่ะ นี่แหละค่ะคือครูรุ่นใหม่ๆนะคะที่พยายามที่จะเจาะลึกบนในไพ่ทั่วไปแล้วสมัยก่อนถ้าเราเรียนไพ่นะคะใบหนึ่งเนี่ยก็จะบ่งบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แค่นั้น
ครับ ใช่ก็
ปัจจุบันครูรุ่นใหม่ๆจะมามองให้มองลึกขึ้นนะคะเนี่ยอ่า
ใช่ครับอย่างดอกไม้นี่ก็มีเหตุผลนะครับอาจารย์ดอกไม้เนี่ยหมายถึงการยอมรับถ้าเราพูดถ้าเราพูดยังไม่ได้พูดถึงว่าเขาเป็นดอกไม้การยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
infinity ในหัวคือคือความคิด
ค่ะ
ความจัดการอยากทำนั่นอยากทำนี่เสื้อแดงหมายถึงพลังพลังงานที่เออ energy ของเขาที่เขาอยากทำอาจารย์มันก็เลยกลายเป็นอย่างที่บอกรวมๆว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีทั้งทุกอย่างครบบนธาตุดินน้ำลมไฟ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
เขาก็สามารถที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างคือเขาถูกยอมรับ
ค่ะ อืมค่ะงั้นต้องเราต้องทดลองกันแล้วล่ะค่ะงั้นอาจารย์สับไพ่พี่ตั้งคำถามนะต้องทดลองนิดนึงดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ ได้ครับ
นิดนึงนะคะว่าพี่จะถามคำถามว่าสาขาบางขุนนนท์ของเราเนี่ยนะคะพูดถึงในปีหกสี่เนี่ยเราเจอภาวะโควิดค่อนข้างที่จะเอ่อรอเวลากันเยอะมากเลยนะคะแต่ตอนปีหกสามเนี่ยแม้จะเจอโควิดช่วงหนึ่งแต่ก็ผลประกอบการในปีหกสามเนี่ยถือว่าพอใจ
ครับ
แต่ผลประกอบการในปีหกสี่เนี่ยถือว่าไม่ค่อยพอใจ
ครับอาจารย์
พี่อยากถามว่าในพศสองห้าหกห้าปีหน้าผลประกอบการของสาขาบางขุนนนท์นะคะจะดีเท่ากับตอนปีหกสาม
อาจารย์อาจารย์ หรือไม่
ไม่หรือไม่ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้นะคะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันนะคะช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้นสิ
อืม
<laughs> ช่วยกันลุ้นหน่อยนะคะได้ไพ่อาจารย์อาจารย์ยกโชว์ให้เลยอ่ะยกโชว์ให้ให้ให้ดูอ่า
โอ้อาจารย์ ได้ไพ่หนึ่ง นะครับไพ่ใบแรกหนึ่งถ้วย
ค่ะอะไรคะ
ไพ่ใบที่สอง
ค่ะ
หกไม้
หกไม้ค่ะ
ไพ่ใบที่สามราชิราชาดาบ
ค่ะ
ถ้าเปิดถ้าเป็นถามผมผมบอกว่าอ่าถ้าลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นเกณฑ์ที่ดีนะอาจารย์มันมีอะไรเข้ามา
อ่า
อีกเยอะแยะมากมายจากหนึ่งถ้วย
จากอาจากหนึ่งถ้วยอ่า
ก็ก็คือมีโอกาสมีอะไรหลายๆอย่างหกไม้ก็คือความประสบความสำเร็จอาจจะช้าหน่อย
อ่าค่ะ อ่า
หรือคำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
ค่อยๆดำเนินการแต่ไปเจอคิงดาบเนี่ยก็คือจะบอกว่ามันต้องใช้ระยะเวลานะอาจารย์ในการที่จะทำให้มันดีเท่าแต่ถ้าถ้าผมถ้าเป็นผมผมมองผมว่ามันมีเกณฑ์ที่จะดีมากอยู่
ค่ะ ค่ะ แต่อาจจะแบบต้อง
ต้องใช้เวลาอาจารย์หรือ
ต้องใช้เวลาอาจจะนะ
เพราะว่าคิงดาบเนี่ยก็คือเหมือนระบบการจัดการด้วยนะอาจารย์
ระบบการการการบริหารด้วยนะคะค่ะเพราะงั้นเนี่ยไพ่บ่งบอกว่าในปีสองห้าหกห้าเนี่ยผลประกอบการเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะพอใจแต่อาจจะต้องเหนื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับเหนื่อยกับการโปรโมทใช่
ใช่ไหมคะต้องต้องปกครองอ่ะคำถามต่อไป
ได้ครับอาจารย์
ในเมื่อพูดว่าเกี่ยวกับการปกครองบริหารก็ต้องมีคำถามต่อไปใช่ไหมคะว่าแล้วในสองห้าหกห้าพี่จะสามารถมีอาจารย์ที่เข้ามาช่วยเป็นกำลังเพิ่มขึ้น ได้ มากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่
อ่ะโอเค
นะเราต้องเล่นกันหน่อยเราต้องลองกันหน่อยนะคะว่าไพ่จะตอบรับยังไงไหนๆอาจารย์ไพ่มาแล้วดิใช่ไหมคะต้องเปิดกันหน่อยนะคะค่ะ
ได้ ก็ถ้าถามผมผมว่าก็ได้อยู่นะครับแต่แบบว่าเหมือนเขาเรียกว่ามีไปไปมามามีเข้ามาอะไรประมาณนี้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใบแรกได้อะไรคะอาจารย์
อ่าลืมไป <laughs> โอเค
อ่าใบแรก
ไพ่แรกคือ Chariot ครับ
ได้ Chariot นะคะอ่า
ไพ่ที่สองคือ The Star
อ่าใบที่สองได้ The Star นะคะใบที่สามได้
ไพ่ดาบ ไพ่ที่สามคือ แปดไม้
แปดไม้นะคะค่ะ
ใช่ครับ ก็ถามว่าถ้าลักษณะแบบเนี้ยบอกว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานะอาจารย์มันก็มีถามว่ามีคนเข้ามาช่วยนะมีนะครับมีมีเข้ามา
อ่า มีมี ถือว่ามี
แล้วก็ถือว่าดีเลยแหละครับอาจารย์
ถือว่าคำถามว่าจะมีครูใหม่เข้ามาช่วยไหมมี
มีครับแต่บางทีก็ต้องเขาเรียกว่าต้องมีการ
คำตอบว่ามี แต่อาจจะไม่นิ่ง
ใช่ครับอาจารย์หรือว่าต้องคอยคอยคอยดูเขาอาจารย์
อาจจะไม่นิ่งนะคะ อ่า อ่าอาจจะ
เพราะบทสรุปมันเหมือนมันต้องต้องคอย take care ดูแล
ต้องคอยอ่า
เขายังไม่อาจจะไม่เก่งกล้ายังไม่เก่งยังอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ต้องคอยให้อ่าเขาเรียกว่าอะไร
คำแนะนำ
คำแนะนำว่าชี้แนะชี้แนวอะไรประมาณนี้อาจารย์แต่บุคคลที่เข้ามาช่วยอาจารย์ถามว่าโอเคไหมโอเคนะ
อะไร โอ้ ค่ะค่ะ
ดีเลยแหละครับ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าพี่เนี่ยเออเชิญอาจารย์เอสท่านมาสอนไพ่ยิปซีทาโร่แล้วเราก็เปิดกันเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
ก็จะได้เห็นลีลาของอาจารย์เอสในการเห็นไหมคะว่าท่านละเอียดอ่อนในการที่จะดูหน้าไพ่แต่ละใบมากๆเลยเพราะฉะนั้นทุกท่านพลาดไม่ได้นะคะ ว่าอยากสนอยากจะเรียนเนี่ยติดต่อได้เลยนะคะ
ครับ ครับอาจารย์
นะคะ ค่ะก็คงจะขอปิดเดี๋ยวจะปิดท้ายอีกรอบหนึ่งนะคะว่าไพ่ยิปซีทาโร่ของท่านอาจารย์ธนิตพงศ์ภัทรประวัติวงศ์หรือท่านอาจารย์เอสของเราเริ่มสอนเมื่อ
อ่าแปดอ่าแปดมกราสองห้าหกห้า
ตรงกับวันเสาร์
วันเสาร์ครับอาจารย์เวลาบ่ายโมงสิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
เวลา โอเคค่ะคอร์สหนึ่งสี่เดือนนะคะสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลยนะคะ
ใช่ครับอัน ใช่ครับอันนี้จะเอาใจคนที่ชอบนอนตื่นสายเนาะ
<laughs> คนนอนตื่นสายนะคะบางคนชอบนอนไม่ค่อยชอบมาตอนเช้าๆนะคะค่ะ
<laughs> ใช่ครับอาจารย์
สนใจติดต่อที่สาขาบางขุนนนท์ของเราได้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง
ครับ
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางสาขาบางขุนนนท์ของเรายังมีการสอนโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะทุกวันพุธเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะสองชั่วโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะโดยท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติของเราและทีมงานท่านใดที่นะคะสะดวกเวลาช่วงนี้นะคะก็ลองมานั่งฟังดูนะคะว่าท่านจะเออสามารถที่จะถูกใจกับวิชานี้ไหมอะไรยังไงนะคะนะคะและนอกจากนั้นแล้วทางสาขาบางขุนนนท์ของเราเนี่ยตอนนี้ประเทศเริ่มเปิดแล้วนะคะและทุกคนในเมืองไทยอ๋อไม่ใช่สิในกรุงเทพเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ ใช่ครับ
ค่อนข้างจะฉีดสองเข็มกันเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มที่จะเปิดรับพยากรณ์ใครอยากรู้ดวงอาจารย์นะคะ
ถูกต้องครับ ครับ
อยากรู้ดวงว่าปีสองห้าหกห้าเป็นอย่างไรโชคลาภการเงินการงานความรักนะคะ
ครับอาจารย์อ่าใช่ครับใช่ครับ
ก็สามารถมารับการตรวจชะตาได้ที่สาขาบางขุนนนท์ของเรานะคะ
ครับ
โดยทีมอาจารย์แต่ละท่านจะผลัดเวียนกันมานั่งพยากรณ์เป็นทีมอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับอาจารย์
ในราคาย่อมเยาติดต่อได้ศูนย์สอง
ครับ
ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง วันนี้เราสองท่านขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ